สวัสดีค่ะ Welcome to my world เรียนภาษาจีนง่ายๆกับหน่อย Piyathida กันวันนี้เราพามาที่โอซาก้านะคะ โอซาก้าภาษาจีนเรียกว่าต้าปั่นแอบมาหาของกินก่อน วันนี้ก็มาถึงมาถึงร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านที่แบบเออเดินเดินชนเดินชนเข้ามา ก็จะมีขายพวกของปิ้งย่างนะคะ ปิ้งย่างภาษาจีนเรียกว่าเขาโร่นะคะ แล้วก็มีนี่มีผัดเส้นด้วย อันนี้บอกเลยอร่อยอร่อย แล้วก็มีทอดปลา เออ ทอดปลาจ้าหยีเฮาเฮาชื่อออร่อยมาก อร่อยจริงๆร้านนี้นะคะ เราก็สั่งมาเล็กๆน้อยๆ พอมาถึงเป็นมื้อแรก เราก็อ่าลองชิมดูก่อน ลองชิมดูก่อน เผื่อเดินออกไปเจออะไร เดินออกไปแน่นอนจ้า เดินชนร้านมิชลินค่ะ เป็นอ่าเขาเรียกว่าทาโกยากินะคะ อันนี้เขาได้มิชลินสองปีนะเธอ มิชลินภาษาจีนพูดว่ายังไง มิชมีหมี่ชีหลิงหมี่ชีหลิงนะคะ ร้านนี้ร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับรถไฟนะคะ สถานีรถไฟของอที่โอซาก้านะคะ อันนี้ป้าสามารถที่จะไปซื้อไปทานได้ มันอร่อยมากเลยนะ มันจะไม่ใช่ทาโกยากิที่แบบแข็งๆเหมือนบ้านเรา มันจะเป็นทาโกยากิแท้ๆนะคะ มันพองๆออกมาสักพักหนึ่งมันก็จะยุบตัวเป็นแบบนี้ บอกได้เลยอร่อยมาก เห่าเห่าชื่อ หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อกันต่อนะคะ บอกได้เลยว่าไปญี่ปุ่นช่วงหน้าร้อนเนี่ย พายแอปเปิลต้องกิน แล้วก็ข้าวหน้ากะหรี่ก็ต้องกินนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ยังมีโมจิสตรอเบอรี่กาเกาลัดก็มา โอ้ยน่ากินมาก น่ากินทุกอย่างในมื้อสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับไต้หวันนะคะ ก็มากินข้าวหน้าปลาดิบซะหน่อย เออ มาญี่ปุ่นไม่กินปลาดิบได้ไง เซินอีเพียนตงฝาน เซินอีเพียนตงฝาน อร่อยมาก เฮาเฮาชื่อจากคลิปนี้คุณได้ภาษาจีนจากเราไปกี่คำ ลองมาคอมเมนต์เมามอยกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้คุณได้เรียนรู้ฝึกฝนภาษาจีนได้ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองตามสไตล์ของ Piyathida ฝากกดติดตามด้วย